สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่ในเกม Granny อะไรไม่รู้นะคะ เรา เราอ่านอังกฤษไม่ค่อยออกนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมผีกันเองวู้ฮู้ ตอนนั้นเราประมาณเล่นเกมเอ่ออายใช่ไหมทุกคนตอนนั้นเรากลัวเราเลยเล่นไปประมาณสอง สองครั้งนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นในเกมเลยวู้ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มจากบ้านหลังนี้เลยนะคะ เอาเป็นคุณยายดีกว่าคุณปู่น่ากลัวเกิน โอ้โห เป็นรูปสุนัขน่ากลัวจัง อุ๊ย <laughs> รอนานจังเลยอ่ะ เอ้า ข้อความ <sighs> ขอโทษด้วยนะคะ ลืมปิดเน็ตทุกคน เราจะปิดเน็ตเล่นเกมหน่อยนะคะ ปิดเน็ตเล่นไม่ได้ ใช่เปล่าวะ เห็นเลขหนึ่งเรียกว่าวันที่หนึ่ง อย่าบอกนะว่าเราเล่นเป็นคุณยายอ่ะ จริงเปล่า อ๋อ ให้เราจับเด็กมาสามคน อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ เอานึกว่าเราเล่นเป็นเด็กซะอีก อันนี้เพิ่งโหลดมาเล่นครั้งแรกนะคะ นี่คือคุณปู่แฟนเรานะ เรา ทำอะไรได้บ้าง เฮ้ย เราเพิ่งเล่นครั้งแรกแล้วเนี่ย เอาวางกับดักนะคะวางกับดักเอ้ยอย่า อ้าว หนีบขา อ้ายดัน อะ อะไร หยิบมาทำไม ตีตี ตีตีแฟนนะเอาไปไหนอะ เอาแต่แกกลับมาเดี๋ยวนี้เก็บไปไหนของแกนะ โอ้โหนี่คือด่าน เดิน เดินช้ามากคือบ้าน นี่คือบ้านใคร ไม่ได้นะทุกคนมันต้องใช้กุญแจ ข้ามนี้ไว้ไหมคนแก่คนแก่ข้ามไปเลย เอาตรง ข้ามไม่ได้อีกด้วยงั้นเราต้องไปตี นี่ไปตีคนแก่แต่แก่แก่ แก่ กล้านอกใจใช่ไหม แกตายแน่เอา ตีไม่ทัน เราตีโป้โป้โป้เอาไม่ตายไม่เป็นไร เออเล่นไปเฉย อ๋ออยู่ทีมเดียวกันกับเราไง เดี๋ยวเราลองออกจากนอกนี้หน่อย ออกไม่ได้ เดี๋ยวเราทำอะไรกัน เสียงอะไรคะ เสียงอะไรคะ ไม่เหมือนโรงแรมอ่ะทุกคน ฮะ อะไร แค่นี้ อะไรอ่ะโอ้ยโฆษณาอีกแล้วเราไม่มี โอ้ยมันมีรถตำรวจ อ๋อรู้แล้วว่า นี่นะคะเราต้องใช้ ส่วนเราก็เป็นคุณ ยายยายแก่เหมือนเดิม เรารู้ละ นี่เราไปบ้านเขาได้ไหม เพิ่งเคยเล่นครั้งแรกเราจะเป็นว่า เดินข้ามป่าไม่ได้อีกด้วย แล้วให้เราทำไงอะ หรือว่าเดินทางนี้ เดินไปไม่ได้มันเดินไปไม่ได้เอาเอา เฮ้ยทุกคน ฉันจะแปลกไปใหญ่แล้วมันเล่นยังไงเนี่ย เราอย่าไปบ้านหลังนี้เราเป็นบ้านหลังนี้ดีกว่า เดินขึ้น แล้วมันก็จะมี เด็กมาแคมป์ เราเดินไปป่า เผื่อจะเจอเด็ก เนี่ยมันมีมันฝาให้เฮ้ยมันเจอแสงไฟทุกคน จริงด้วยมันมีแคมมีแคม เอาแล้วเราไปไงไง จริงด้วยมันอ๋อมีทางให้ไปเหรอ เฮ้ยเราเจอโอ้ยแสงไฟเขาจะได้ยังไง บ้า เราไปยังไงอะทุกคน เราไปไม่ได้ มันทำยังไง อุ้ย ไปยังไงอะเราไปยังไง ไปยังไง จริงไปยังไง อ๋อมันมีทางให้ไป นี่ เห็นไหม อ๋อนี่ก็ก่อนมา แต่ อ๋อเห็นไหมเจอแล้ว หลบนะคะ เดี๋ยวเราจะมอง มันหลบได้ยังไง เดี๋ยวเราจะ ตี เจอเด็กคนหนึ่งค่ะเอ้า เอ้า เอ้า อ๋ออย่า อย่าให้เด็กๆเห็นเรา รู้แล้ว เรา เราไม่ เดี๋ยวเราจะต้องเดินไปตามทางที่เราเห็นนะคะ บุกไปเลยได้ไหมเนี่ยบุกไปได้ไหม ไม่ได้ เนี่ย เราจะไม่เปิดประตูนะ เปิดแล้วตาย แล้วถูกตำรวจจับเฉยเลยอะ จะเดินไปทางอ้อมนะ เด็กไม่เห็นหรอก น่ะเห็นไหมเด็กๆก็จะมองเห็นเราเราต้องเดินทางอ้อม เดินยังไง สามีเราก็ไม่ช่วยอะไรเราเลย เราไม่มีอะไรเราจะมาได้ยังไง ลืมค้อนทุกคน นึกว่าคุณยายแกนนี่ ลืมค้อนน่ะทุกคนอยู่ ลืมค้อนอ่ะ ถ้าเล่นไม่ผ่านสองครั้งนะเลิกเล่นแล้ว ไม่รู้เล่นยังไง โอ้เสียงเดินนี่เหมือนเสียงเดินแบบ เข้าใจไหม มีเสียงไม่เสียงอ๋อมองไม่เห็น ไม่เห็นยาย เราเล่นเป็นตาแก่ได้นะ เรา เล่นเป็นยายเอา นึกว่าเราวิ่งหนียายยายเราไปจับเด็ก อะ ไม่เห็นจะน่ากลัวตรงไหนในเกม ถ้าเกมอื่นนะคะจะแบบเลย เข้าบ้านหลังนี้ห้ามเปิดประตู ยุงเยอะมาก พัดลม เราจะเดินทางอ้อมนะคะ เดินทางอ้อมไปทางใส่ฝั่งแม่น้ำไปไม่ได้ อึเจ็บ เดินทางอ้อมไปฝั่งแม่น้ำ เราย่องไปตีเด็กได้นะ เห็นแล้วทุกคน ต้องไปลัดทางบ้านนะคะ เห็นเราแล้ว เอ้าเด็กๆครับ เด็กๆอยู่ แค่เห็นเราตะคุ่มตะคุ่มนะคะแต่เราจะไม่ไม่ให้ได้ยินเสียงเดินนะ โอ๊ยมันเอาเดี๋ยว มาทางนี้ได้ก็ไม่บอกเรา ปล่อยให้เราเดินอ้อมสักไกล เราต้องอย่าให้มัน ให้มันไปถึงบ้านก่อน เดี๋ยวขอผ่อนเสียงลงก่อนเสียงเสียงแบบ สามีนี่คือไม่ช่วยอะไรเราเลยใช่ปะ แบบเดินกลับไปวนกลับมาเดินกลับไปวนกลับมาอย่างนี้ นี่คือครั้งที่สองนะคะที่เราตาย ไม่บาดแล้วครั้งนี้เราจะเด็กยังไงอะทุกคน บอกหน่อยดิ อ๋อให้เรามาอย่างนี้ จะที่ไหนอ่ะ เราเล่นเป็นตัว ผู้หญิง วางกับดักเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอากับดักไปด้วยกับดักไปด้วย เอ๊ะ เอ๊ะ เอาไปทำเพื่อ อืม เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ไปไปวางไว้ไม่ให้เด็กๆเข้าไปนะ เด็กเข้าไปคือติดกับเลยใช่ไหม หรือว่าไม่ติดหรือว่ายังไง เราจะวางไว้ตรงนี้ ตรงตรงนี้เลย อ้าว เด็กเขาก็เปิดได้เอออย่างเงี้ยพอเด็กเดินมาฟึบ ไม่รู้อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เล่นนี่คือครั้งสุดท้ายแล้วนะ มันผ่านยังไงอะทุกคน เราจะเอากับดักไปวางไว้ก่อนนะคะ โอเค กับดักไปวางไว้ก่อน คือกล้องอะไรกล้องอะไร แบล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  เป็นเด็กปัญญาอ่อนจริงๆ ก็เราปัญญาอ่อนเป็นเด็กด้วย ให้จับเด็กมาสามคนเรายังจับไม่ได้สักคนเลยมันไม่ผ่านนะมันเล่นยังไงของมันวะ มันไม่เดินไปเด็ก ก็วิ่งหนีเลย ชุบวางไว้ตรงนี้ อ่ะ พอแล้ว ไม่เล่นแล้ว ไม่เล่น คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไป พี่ที่เออชื่ออะไรเนี่ย เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราได้ทำตลอดไปนะคะ เดี๋ยวพักแค่นี้ก่อนนะ เราจะเล่นเกมอีกนะคะ เล่นติดต่อกันจากเกมนี้เลย โอเคค่ะ